ศูนย์กลางความรู้และเทคโนโลยีด้านมันสำปะหลัง เป็นศูนย์กลางทำหน้าที่การรวบรวมองค์ความรู้เทคโนโลยี ข้อมูลงานวิจัย และผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านมันสำปะหลัง โดยมุ่งเน้นการสร้างเครือข่ายนักวิจัยทั้งในระดับชาติและนานาชาติ ตลอดจนนำองค์ความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดสู่กลุ่มนักวิชาการ นักวิจัย และเกษตรกร เพื่อส่งเสริมการพัฒนามันสำปะหลังอย่างยั่งยืน โดยมีพันธกิจมุ่งเน้นในหลายด้านคือ สร้างองค์ความรู้ขั้นพื้นฐานและเชิงลึกด้านมันสำปะหลัง สนับสนุนเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อพัฒนาพันธุ์มันสำปะหลังให้ต้านทานโรค แมลงอุบัติใหม่ ทนต่อสภาพอากาศ มีผลผลิตและคุณภาพสูง รวมถึงการจัดการเพาะปลูกที่มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมเครือข่ายนักวิจัยในและต่างประเทศในด้านพันธุ์ การเพาะปลูก การผลิตแป้งดัดแปลง และนวัตกรรมผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลัง ศูนย์กลางความรู้และเทคโนโลยีด้านมันสำปะหลัง องค์กรที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่ง และยกระดับการผลิตมันสำปะหลังไทยสู่ตลาดโลก ติดตามข่าวสารและติดต่อ
โครงการนี้สนับสนุนโดยสำนักงานวิจัยแห่งชาติ